นามพญานกอินทรีผู้เกรียงไกร ยากจักหานกอื่นใดเทียบศักดิ์ศรี คุณสมบัติสมคำว่าอินทรี จึงเป็นที่ยอมรับคนทั่วไป เป็นนกที่เฉลียวฉลาดองอาจนัก ถิ่นพำนักอยู่ตามหน้าผาใหญ่ จนประเทศสหรัฐประทับใจ ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ การเลี้ยงลูกมีวิธีไม่เหมือนใคร ฝึกฝนให้ลูกอย่างชาญฉลาด ทุกขั้นตอนสอนลูกอย่างเคร่งครัด ลูกจะต้องปฏิบัติอย่างตั้งใจ เมื่อพญานกอินทรีจะมีลูก หาทำเลที่เหมาะสมไว้ใจได้ เพื่อทำรังหวังเลี้ยงลูกให้ปลอดภัย หาที่ได้ แล้วก็เริ่มทำรัง พ่อนกและแม่นกเริ่มทำรัง ด้วยการใช้อุ้งเท้าที่แข็งแกร่ง คีบก้อนหินที่พอเหมาะพอแรง วางล้อมแห่งทำรังเพื่อกันลม ชั้นที่สองเป็นกิ่งไม้วางก่ายทับ ชั้นที่สาม หนามสลับวางทับถม แปลกจริงหนอใหญ่จึงใช้ ไม้หนามคม หรือใช้เกาะกันลมพัดพาไป พญานกอินทรีคิดมากไปกว่านั้น โปรดติดตามรายละเอียดต่อไปได้ แล้วจะรู้พญานกคิดอะไร ชั้นที่สี่นั้นใส่คือหญ้าแห้ง ชั้นอ่อนนุ่มที่สุดชั้นสุดท้าย เมื่อลูกน้อยสัมผัสกายไม่แสยง พ่อแม่นกทุ่มเทให้ลูกแดง ถอนขนแต่งรองรับอย่างตั้งใจ คือถอนขนบริเวณหน้าอก จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ทนได้ หวังลูกรักชีวิตรอดและปลอดภัย พ่อแม่ให้ ลูกทุกอย่าง ฟังให้ดี เมื่อทำรังให้ลูกเสร็จสมบูรณ์ แม่นกเริ่มออกไข่และฟักไข่ พ่อนกส่งอาหารให้กำลังใจ ครบกำหนดลูกเจาะไข่ออกมา ลูกนกก็สัมผัสความอ่อนนุ่ม บนขนจากพ่อแม่อุ่นหนักหนา พ่อแม่นกเฝ้าถนอมลูกยา ลูกยังอ่อนไร้ขนมาห่อหุ้มกาย ลูกนกยังอ่อนแอพ่อแม่นก คอยเอาอกเอาใจให้อาหาร คาบเอาเหยื่อมาป้อนลูกอ่อนกัน จนลูกนกน้อยๆนั้นเริ่มแข็งแรง ลูกมีขนเต็มตัวไม่กลัวหนาว แต่ลูกเจ้าต้องฝึกตัวให้แข็งแกร่ง ถ้ารังนุ่มลูกจะนอนไม่ออกแรง แล้วจัดแจงฟางขนนุ่มออกไป ให้เหลือเพียงไม้หนามคอยตำก้น ลูกจะเผลองีบหลับก็ไม่ได้ ขยับปีกขยับขาเคลื่อนไหวกาย ฝึกอุ้งเท้าปีนป่าย ไม้หนามคม ลูกต้องฝึกลำบากลูกรักเอ๋ย แม้สงสาร ลูกจังเลยหักใจคม ลูกจะต้องฟันฝ่าฝึกอารมณ์ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ไว้ต้านภัย พ่อแม่นกนำเหยื่อให้ลูกน้อย ใช้จะงอยปากจิกกินอาหาร เป็นการฝึกเพื่อชีวิตประจำวัน ลูกจะต้องเชี่ยวชาญทุกขั้นตอน ฝึกหัดบินฝึกให้ใช้กรงเล็บ เกาะเกี่ยวเก็บก้อนหินให้ได้ก่อน อวัยวะทุกส่วนต้องแน่นอน บรรจงสอนลูกตอกย้ำจำให้ดี ฝึกให้ลูกบินโดยวิธีโยน ดูเป็นท่าโลดโผนสมศักดิ์ศรี แล้วโฉบลงมารับทันท่วงที ประคองลูกก่อนที่จะถึงดิน ทำอย่างนี้จนลูกนั้นบินได้ วิชามีเท่าไรสอนให้สิ้น ต่อไปนี้คือวิชาล่าเหยื่อกิน บนอากาศและพื้นดินบินอย่างไร บินให้เร็วบินให้ไว บินให้ไกล ใช้สายตาสอดส่ายมองให้เห็น เหยื่ออยู่ณที่ใด ล่าให้เป็น ต้องรอบคอบรู้และเห็น ว่าปลอดภัย ใช้กรงเล็บที่แข็งแกร่งในการล่า ทุกวิชาต้องฝึกฝนเอาใจใส่ เมื่อลูกนกเรียนรู้จนแยบคาย พ่อแม่นกจึงปล่อยให้ พึ่งตนเอง